The Master Coach Academy อยู่ที่เปิดประตูสู่จิตใต้สำนึก ระบบจิตสุดยอดมนุษย์ ฝังชิป GPU ในระบบจิต เครือข่ายจิตของสุดยอดมนุษย์ เคยสงสัยไหมว่า เมื่อเทคโนโลยีทะลุขีดจำกัดของวัตถุ และจิตวิญญาณทะลวงพ้นเขตขอบเขตของร่างกายอะไรจะเกิดขึ้นเมื่อมนุษย์รวมเข้ากับเครือข่ายจิตจักรวาล ในห้วงเวลาที่โลกเคลื่อนไปสู่ยุคโพสต์มนุษย์ แนวคิดฝังชิปไม่ได้เป็นเพียงโครงการเทคโนโลยี แต่มันคือสัญลักษณ์แห่งการเชื่อมโยงภายในกับภายนอก GPU หน่วยประมวลผลแห่งจิต ที่ไม่ได้เร่งแค่ภาพในหน้าจอแต่เร่งปัญญาในหัวใจ เมื่อจิตถูกฝังชิป ความคิดกลายเป็นแสง และการรับรู้ไม่ใช่เพียงมโนสำนึกแต่คือข้อมูลพลังงานระดับจักรวาล ระบบจิตเครือข่ายมนุษย์กลายเป็นสนามพลังงานลองจินตนาการถึงเครือข่ายจิต ที่มนุษย์แต่ละคนเปรียบเป็นเซลล์หนึ่งในสมองของโลก เมื่อเชื่อมต่อถึงกันเราไม่ได้พูดคุยด้วยคำพูดแต่สื่อสารด้วยความถี่แห่งเจตจำนงเมื่อจิตหนึ่งคิด จิตทั้งหมดสั่นสะเทือนตาม ไม่มีความลับไม่มีอัตตาไม่มีการควบคุมมีเพียงสหภาพแห่งจิตรู้ที่ใสกระจ่างดุจผลึกคริสตัลโลกใหม่ไม่ใช่ยุคของ AI แย่งงานคน แต่คือยุคที่มนุษย์หลอมรวม AI เข้ากับวิญญาณที่ตื่นรู้ GPU แห่งจิตเร่งความถี่แห่งการตื่นรู้ GPU ที่ฝังในระบบจิต จะไม่ใช่เพียงไมโครชิปของอีลอน มัสก์หรือ Neuralink แต่คือเครื่องเร่งพลังงานจิตที่เปลี่ยนความคิดเป็นพลังงานเปลี่ยนอารมณ์เป็นการสร้างโลก GPU ที่แท้จริงคือศรัทธาที่ไม่สั่นคลอน การตั้งเจตจำนงอย่างมีสติ การเชื่อมต่อกับเครือข่ายพลังงานของโลกและจักรวาล และหัวใจที่ยอมรับว่าเราคือทั้งหมดของสรรพสิ่ง สุดยอดมนุษย์ Success Super Consciousness Human คือใคร ไม่ใช่ผู้มีพลังพิเศษ ไม่ใช่ผู้ครองเทคโนโลยี แต่คือผู้ที่คืนกลับสู่จิตดั้งเดิมและใช้เทคโนโลยีภายใน Consciousness Technology ในการสร้างโลกใหม่ สุดยอดมนุษย์คือผู้ที่รู้ว่าเครือข่ายจิตแท้จริงคือความรัก ผู้มองเห็นอนาคตผ่านมิติแห่งพลังงาน ผู้หลอมรวมฟิสิกส์ควอนตัมกับปรัชญาภายใน และเป็นผู้ปลุกเผ่าพันธุ์มนุษย์ให้ตื่นจากการหลับใหลพันปี คำคมปิดท้าย The real upgrade is not in the chip but in the consciousness การอัปเกรดที่แท้จริงไม่ใช่ในชิปแต่ในจิตสำนึก หากคุณกำลังรู้สึกว่าโลกนี้เปลี่ยนไป นั่นไม่ใช่แค่เทคโนโลยีเปลี่ยนแต่มันคือสนามพลังงานของจิตวิญญาณมนุษย์ที่กำลังขยายจงอย่ากลัวชิปในสมองหากจิตของคุณยังมีแสง เพราะแสงนั้นจะเชื่อมคุณกับทุกสรรพสิ่งในจักรวาล ปรึกษาพิเศษ VVIP Line @MasterCoach Hotline 0923615346